สวัสดีครับ ผมสุพจน์สิรินฤมาน ติดตามดูคลิปวิดีโอต่างๆของผมได้ที่ YouTube ช่อง Sujiko
ก่อนอื่นผมต้องขออภัยผู้ติดตามทุกท่านที่ผมได้ลงคลิปล่าช้าไปประมาณ1อาทิตย์ เนื่องจากทาง YouTube เขาได้ล็อกไว้ไม่ให้ลง แต่ตอนนี้เขาปลดล็อกแล้ว ก็เลยมาลงต่อ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 33 แล้ว เรายังอยู่ที่กิริยาอาการ ชอบ ภาษาฮกเกี้ยน ซูกะ ภาษาจีนกลาง สีฮวัน ภาษาอังกฤษ like กลัว ภาษาฮกเกี้ยน เกีย ภาษาจีนกลาง ผ้า ภาษาอังกฤษ afraid ขับรถ ภาษาฮกเกี้ยน ไซเชีย ภาษาจีนกลาง ไคเชอ ภาษาอังกฤษ drive a car ให้ ภาษาฮกเกี้ยน ห่อ ภาษาจีนกลาง เกย ภาษาอังกฤษ give ขโมย ภาษาฮกเกี้ยน เทา ภาษาจีนกลาง โท ภาษาอังกฤษ steal
ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ
สบู่กลีเซอรีน Sujiko เป็นสบู่ออร์แกนิก เป็นสบู่ลาโนลีน มีฟองเยอะ มีกลิ่นหอมของดอกซากุระ ใช้แล้วผิวสวยนุ่มเนียน ราคาแสนจะถูก 45 บาทครับผม สั่งซื้อได้ที่ไลน์ 0811742480 หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ